เสียงดังๆให้สุดเสียงให้กับเบิ้ล ปทุมราช
นี่ นี่คือเบิ้ล ปทุมราชครับ ทุกคนครับ ผู้ที่จะมาปะทะความเก่งความหล่อด้วยนั้นเป็นแรปเปอร์หน้าหล่อสไตล์โอป้า เจ้าของเพลงฮิตปลงใจและรอคอย หนึ่งเดียวของวงการเพลงแรปที่ขึ้นชกสังเวียน Idol Fight ซีซั่นห้าครั้งนี้ครับ ชายผู้นี้มี passion เต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะเรื่องร้องเพลงหรือว่าเล่นกีฬาครับ โดยเฉพาะกับการชกมวยไทยสมัครเล่น ผู้ติดตามของเขา สามแสน คน ขอเสียงต้อนรับ โจล่ง เจ แอล แรปเปอร์นายก
อ๋อเดินลงมาจากหูกูออกมาจากสลามแกงกูออกไปบูแกงกูออกไปลั่นความจริงมึงไม่รู้คือกูไม่อยากจะฟัง
จัดให้แม่งชุดกูทำมึงสุดใจกูอาจจะพัง
กูลั่นปังไม่พูดเยอะกูจะบอก
สั้นสั้น
เงินในกระสอบ
เอามันเอามาตั้งตั้ง
บอกลูกอีดอกกูอย่า
เอามาเพศพัน
อย่ามาลำพองเดี๋ยวมึงนอนกองชีวิตกูไม่ได้เกิดกันมาบนกองทองกูทำพวกมึงเตลิดอีสัตว์มึงจอมปลอมและเป็นที่พวกกูได้เกิดเหมือนระเบิด
กำลังบอก
พวกกูเควิบังเต๋า
ถ้ามากวนตีนมึงก็เตรียมในวันเผาทำกัน everyday พวกกูไม่มีวันเฉาก๊อกโปรตีสวัสดีส่งมึงลงไปนอนเหงาพูดเราคุยเดเจเค ที่มึงเห็นไม่ใช่แค่มานี่กระสุนที่ข้างกระเป๋า bitch you know I came with theory มึงก็รู้ว่าพวกกูใครซาเวียบอกได้ bitch ฮะคือเราคุยในแกงอะไรก็มาเฟียเธอก็รู้ว่านี่ใครพวกกูซาเวียไปบอกผัวเธอให้ออกฉันจะมาเคลียร์เพื่อที่อยู่ในเตาไม่คมไม่ต้องมาเชียร์
พวกกูซาเวียบอลแล้วพวกกูซาเวพวกกูบุญลับไปกับพี่ตาไปที่มันนาเค
For real
ไม่ได้ปากดีเดี๋ยวพวกกูตามเก็บ
Wow wow
พวกมึงอย่าข้ามเขตอย่าคิดจะเล่นกับซาเวียกูว่าไม่เกินเหตุแจกแล้วแพ็คเนี่ยกูให้มึงเดินเสพในมือกูถือสเตจปัดแต่มึงประมาณเอ็ดและพวกกูมาทุกเขตสัตว์มึงไม่ต้องการ พวกกูไม่ต้องการ
การเบรก
กูมีแต่เศษเหลือถ้าพวกมึงต้องการเสพมึงแค่เป็นเสมือนแต่อย่ามาวัด
ประมาณเวท
มึงเข้ามาในเขตเสือมึงโดนกูเชย
ไอ้เด็กเวท let's go
อยากจะเผาเรื่องมันกลับไปหน้าเก่ามึงอยู่ในกระเป๋ายังคิดว่ากูไม่กล้าเป่ามึงอยากจะเป็นแบบเขามึงอยากจะเป็น
หัวหน้าเผ่า let's go
ย่านเดียวที่มึงจะกลับคือบ้านเก่า
เดินออกมาจากพูดกูออกมาจากสลามแกกูออกไปบูแกกูออกไปลานความจริงมึงไม่รู้คือกูไม่อยากจะฟังจัดให้แม่งชุดสุดแต่กูมึงอาจจะพัง
มึงลั่นปะกูไม่พูดเยอะกูจะบอกสั้นๆเป็นในกระสอบเอาเอามาตั้งตั้งบอกว่าลูกอีดอกมึงอย่าออกมาแม่บ้านอย่ามาลำพองเดี๋ยวนอนกองชีวิตไม่ได้เกิดกันมาบนกอง
ทอง
ทำพวกมึงตลอด
ไอ้สัตว์มึงจอมปลอม
ไม่ได้พวกกูจะเกิดเหมือนลูกกำลังปลอม
โอเคเดี๋ยวกูจะเข้าไปตามแน่เรื่องมันเพิ่งจะเกิดอย่าเพิ่งตะเลิดกันเดี๋ยวกูตามแกไม่ใช่มาโดนกำเนิดแค่มองไม่รู้ว่ามึงสันดานแย่รอวันที่พวกกูระเบิดแล้วกันกูอยู่ในแทรปเฮาบอกกันอยู่กูสาวเนี่ยไม่ใช่อันธพาลแต่กูรับรองมึงน้องของมาเฟียนาฬิกากูจีช็อคมีหน้าเอพีกับคาเทียไม่คุยกับลูกกระจอกไอ้สัตว์ไม่รู้พี่มา Let's go
ทีมกู outside every day
โจลง
outside every day กูกับแก๊งกู outside every day ถ้ามึงอยากจะฟังนัดมาใน any day อ่ะกูมีแต่โคกูไม่แคร์ถ้ามึงพูดซาว we we gonna stay พวกกูอยู่กับบางเต่า we getting paid มีมึง
เอ้ย
เธอมาหาละ yeah walking on the street we can be blue พี่น้องกูจากมีบุรีได้แค่ไม่ถูกวิ่งที่น้องกูแค่ไม่ถูก
เอ้ย
กลับมาบอกเขา
เอ้ย ปากมึงดีแต่แค่มึงเป็นคนไรเสียวก็ไม่ได้ติดแต่ใครจะเด้งหรือว่ามีใครเหี่ยวอยากลองมาเจอในชีวิตจริงมันจะเท่าไหร่เชียวมึงอยู่ในกระเป๋าไม่มีเหตุผลที่กูจะลงไปเดียวเว้ยเว้ยเว้ยโดนอีกแล้วบอกจะเริ่มปากดีแต่ว่าตอนนี้เชื่อแม่งเอาอีกแล้ว Get you lay down don't forget มึงโดนสตีนอีกแล้วเห็นว่าพี่กูเมาอีกแล้วเอาเย้
เดินลงมาจากฮูดกูออกมาจากสลัมแกกูออกไปบูแกกูออกไปล้านความจริงมึงไม่รู้คือกูไม่อยากจะฟังจัดให้แม่งอีกชุดกูทำมึงสุดแต่กูมึงอาจจะพัง
มึงลั่นปะกูไม่พูดเยอะกูจะบอกสั้นๆเงินอยู่ในกระสอบเอามันออกมา
ตั้งตั้ง
บอกว่าลูกอีดอกมึงอย่าออกมาแม่บ้าน
อย่ามาลำพอง
เดี๋ยวมึงนอนกองชีวิตกูไม่ได้เกิดกันมาบนกองทองทำพวกมึงเตลิดไอ้สัตว์มึงจอมปลอม
เย้เย้
เหมือนระเบิดกระลำปลอม
ว้าว
กูไม่อยากจะเคลียร์ไม่มือกูอาจจะเลีย
เย้อ้าว
โจลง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 
ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้ร้องเพลงรอคอยเลยไม่ได้ชก
โจล่งโจล่งมาต่อยมวยก่อนโจล่ง
ฝั่งนี้ถามว่าต่อยต่อยกี่โมงครับ ครับฝั่งนี้ถามต่อยกี่โมงครับ
โจล่งมาเร็วโจล่ง ลุยครับลุย
ต่อให้เธอ
ถือว่าได้โปรโมทเพลงแล้ว และนี่คือโจโล่งกับเบิ้ลปทุมราช
เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายคู่เอกวันนี้ครับ ฮักที่เจ้าให้มา
อ่า
มันมีค่าสำหรับตัวอายเบิ้ลปทุมราชมุมแดงครับและอีกสายแรปเปอร์ครับโยโยโยเขาคือใครคือโจล่งครับพี่นกตานีครับ
ครับ อ่ะ อ่ะติดตามครับแฟนๆครับโจลงชื่อจริงว่า อาทิพัฒน์นะครับเกียรติเสวิกุลนะครับ
ครับ
เป็นแรปเปอร์หน้าหยกครับนักร้องที่กำลังฮอตฮิตขึ้นมาคุณสมจิต
ในส่วนของมุมแดงครับเบิ้ลปทุมราชถ้าเรียกว่าอาทิตย์สมน้อยอาจจะไม่รู้จักครับเขาคือเบิ้ลปทุมราช
ครับ ครับ
สิงห์อีสานในตาเพชรเบิ้ลปทุมราชครับนักร้องวันนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายแสนชัยดีน่ายิม
อ่า
เพื่อนๆตามมาเยอะครับก้องห้วยไร่ต้องเตลำเพลินวงศกร
อ่า
นะครับวันนี้มากันทั่วหน้าครับ
ยังมีแสนชัยด้วยนะครับแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
แน่นอนครับวันนี้ขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงครับอ้าวมาดูครับโอ้ย
ยอดมวย โอ้โห
จะอ้วกครับ โอ้โหจูปาก
แม่ กรรมการ
เอาละฮะอาจจะเป็นซีรีส์รุ่นเรื่องใหม่ก็ได้คู่นี้
<laughs> แต่เอาจริงนะครับเอาจริงนะครับคุณสมจิต
ชกใน แน่นอนครับชกในรูปแบบของมวยไทยสมัครเล่นครับยกที่หนึ่งราวันครับ
อ่า อ่าสามยกจะครบหรือเปล่านะครับ สองนาทีพักสองนาที
โอ้โห
อ้าวครับทักทายก่อนครับอ้า โดนกวาดครับเสียทรงไปเลยครับ
เสียหลักเสียเรียบครับ
เอาแล้วครับ
ไม่ว่ากันครับโอ้โหนี่ความนิ่งครับ เบิ้ลปทุมราชครับ
แหม
ขยับเข้าหาแล้ววางแข้งขวา โอ้เจาะยาง
เอาครับอย่าไปลองของนะครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำต้องใช้ให้ภรรยาพยุงนะครับ
<laughs> ขามันตึง
อ่าขามันตึง
อ๋อถีบมาถีบกลับครับ เบิ้ลปทุมราชขยับเข้าหาครับโอ้มีแย็บหลอกไปวางแข้งขวาโอ้ย
โอ้ ย
แม่เอามา
เอาครับ
แข้งกับหมัดแข้งกับหมัดไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
สวนเลยครับ โจลงสวนเบิ้ลปทุมราชครับขวาไป
นี่วางแข้งขวาสวยครับ
เขี่ยล้มลงไป
โอ้วางแข้งขวาอีกคนนึง เคลียร์ขาลงไปเอ้า
อ่ะ
คู่นี้ถือว่าทันกันครับคู่นี้
ก็อยู่ในกฎกติกามวยไทยสมัครเล่นนะครับ
แน่นอนครับมีการสวม มีการสวมสนับศอกแล้วโอ้โห
โอ้
ดูครับวางแข้งขวาขึ้นสูงครับเล่นของสูงโอ้โหโจลงบอกบอลเป็นหยังบอลเป็นหยัง เตะมันรอดนะสั้นโอ้โหครับ
เอ๊ะหน้าตาไม่น่าพูดอีสานนะโจลง
โอ้โหดูโดนทีบครับวางแข้งขวา
อ้าวอย่าเร่งเยอะครับเบิ้ลปทุมราชอ่ะอย่าเร่งเยอะอย่าเร่งเยอะ
วางแข้งขวาวางแข้งขวาโอ้ยตีเข้าขวา
โอ้โห
วางแข้งขวาโอ้หายใจบ้าง
เอาแล้วครับ
หายใจบ้างครับเบิ้ลปทุมราช
ดูว่าใครจะเป็นลมก่อนนะครับ
โอ้โหอย่างนี้คึก
คึกคักเหลือเกินคึกคักเหลือเกิน
วางแข้งขวาโอ้ มาครับเตะล็อกคา
อ่า
โอ้อาทิตย์สมน้อยครับเบิ้ลปทุมราชอ้าวโจล่งมองพี่เลี้ยงแล้ว
อ่า ยังไงดีครับโจลงบอกโดนไม่ไหวครับโจแข้งหนักๆเข้าไปแม่ไปมัวไปง้างไม่ได้ครับต้องสวนครับโจลง
หายวางแข้งขวาแล้วครับ โดนบ่อยๆโดนบ่อยๆไม่ดีครับโจล่ง โอ้โอ้ขวาอีกแล้วครับอาทิตย์สมน้อยเบิ้ลปทุมราชทักที่เจ้าให้มา
แม่หัวเทียนอย่าบอดนะตอนนี้กำลังเตะขวาดีๆครับยังไงก็อย่าสะดุดสำหรับรักกันแล้วกันครับ
หายใจยาวๆหมดยกที่หนึ่งครับ
อ้า วแล้วครับ โอ้โห
โอ้โหครับ
สนามมวยลุมพินีแทบแตกครับ
นี่คือเน็ตไอดอลครับ บุคคลที่ น้องๆรักน้องๆติดตาม นี่ครับวางแข้งขวาโดนหมัดขวาครับแหมเซเล็กน้อย แต่ยังมีรอยยิ้มสำหรับเบิ้ลปทุมราชแล้ววางแข้งขวาอีกทีครับขยโยกขยโยกแล้ววางโอ้ยเตะติ่งหูขวาครับ
แม่น้ำลายยายไหลยืดเลยครับคุณผู้ชม
ไหลย้อยเลยฮะอ้าวโจโล่งครับ
ภาพ super slow
วางแข้งขวาอีกทีครับโดนลำตัวจับขา โอ้โหลูกนี้ครับโหมตัวไปลูกนี้ลูกเก่งแสนชัยนะ
อ่าเตะแล้วโหนตัวนะครับ นี่ทางด้านของโจโล่งครับทีมงาน
อ่ะมาดูการ ดูการแก้เกมครับ น้องเอวาครับ โอ้ยิ้มสดใสครับ รวมถึงน้องเบสคำสิงห์ด้วย แล้วก็มีน้องในเป็นทายาทสยามหรือเปล่า เหมือนเดิมครับสีสันบนเวทีโดยโททอล น้องมิ้นครับวันนี้ เพื่อนเพื่อนเรียกมิ้นอยู่กรุงเทพเรียกมิ้นอยู่ร้อยเอ็ดแม่เรียกว่าบุญยืน
เอาละครับ เด็กชายบุญยืนครับ
เสาเยาเยาไป
แม่ก้องห้วยไร่นี่เหมือนจะอยากจะเข้าไปต่อยแทนครับ
โอ้คึกคักครับก้องห้วยไร่ตื่นเต้นนะ
โอ้
ตื่นเต้นกว่านักมวยอีกฮะ โอ้โหนี่ครับทีมงานครับ สีสันอย่าง ผมว่าซีซั่นห้านี่ผมว่าสุดๆครับ ซีซั่นนี้มาถูกทางแล้วครับสำหรับ ไอดอลไฟ ยกระดับให้กับนักกีฬายกระดับให้กับมวยไทยแถมยกระดับให้กับท่านผู้ชมด้วยครับ
ขอบคุณนะครับนี่ครับแสนชัยครับยอดมวยสองแบบนะครับ ก็เข้าไปเป็น staff trainer
ครับ ก็ซ้อม
แหมเมื่อคืนเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ไหนคุณสมจิตน้องเบิ้ล
เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมครับเบิ้ลปทุมราชกับ
อ่า
บัวขาว
อ่า งานขึ้นบ้านใหม่
ซ้อมมาอยู่ตีสาม
อ่า <laughs> ซ้อมกันอยู่ซ้อมกันอยู่
ซ้อมมาอยู่ตีสาม
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นศิลปินดาราที่มีแฟนคลับเยอะนะครับติดตามถึงสิบเก้าล้านนะ
มี ถูกต้องครับทุกแพลตฟอร์มครับ
ครับ
เบิ้ลปทุมราชโจโล่งครับยกที่สอง ขยับเข้าหา โจโล่งเย็บซ้ายโจโล่งต่อยหนึ่งสองโอ้ยโอ้ยวางแข้งขวา
เอาละครับ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับโดนเข้าไปหน้าแหงนหน้าหงายครับเดินต่อยครับโจโล่งเอาละครับเบิ้ลเดินเสียดสีแล้วครับ โจโล่งนี่ใหญ่กว่านะครับคุณสมจิตดูดีๆนะครับ
หน้าอย่าลอยอย่างเดียวครับ
ทีต่อทีนะคร
โอ้โหหมัดขวาแค่ทิ้งทั้งตัวครับโจล่งน่าจะถนัดหมัดครับ โอ้นี่ครับอยู่ที่ว่าจะต่อยเตะขวาเตะขวา โอ้ต้องปิดครับต้องปิดตีได้ไหมทีมเราตีได้ไหม
ใส่หมดถังเหมือนกันครับโจล่งยกนี้
อยู่ที่ระบบ
กะจะเอาคืนนะครับ
อยู่ที่ระบบหายใจแล้วล่ะครับ เบิ้ลขยับแล้ววางแข้งขวาครับโอ้โหครับวางขวาอีกทีหนึ่งต่อยขวา โอ้โจล่งต่อยขวาคืน
โอ้หายใจทางปากครับโจล่งไปเร่งเยอะครับต้นยกก็อยากจะเอาคืนแล้วครับ
นี่แหละครับ มียุบมีย่นหรือเปล่าครับโอ้ยวางขวาไม่โดนครับดึงตัวหลบสวยครับ แต่โต้ไม่ได้ครับ เบิ้ลยังขยับเข้าหาครับวางอยู่ใกล้ๆเตะไม่ถึง โอ้ โจล่งไม่เป็นเป้านิ่งแล้วครับตอนนี้ยกที่สอง
อ่าครับค่อยๆขยับครับสร้างจังหวะอยู่นะครับ
วางแข้งขวา
แม่ ชักตะกั่วลงบ่อยครับเบิ้ลปทุมราช
นี่ครับจากระยะเตะยังไม่โดนครับ โอ้โหหายใจทางปากทั้งคู่แล้วครับยกที่สอง
ก็อย่างว่าครับเหนื่อยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยแล้วครับคุณสมจิตครับ
แน่นอนครับ
อ่า
ต่อยได้ขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับทั้งคู่ เอาไงเอาไงเอาไง ไอ้มีเหตุผลโอ้โหเตะขวาเตะขวาไอ้มีเหตุผล
ว่า
โอ้โห
กระโดดเตะเลยนะครับ
นี่คือ เป็นอดีตแชมป์นักบอลนะครับ ไอดอลลีก
อ่า
ลูกอีสานยูไนเต็ดครับเขาคือเป็นคนยิงชนะครับ นี่แหละครับเบิ้ลปทุมราช
อ่าด้านล่างนั้นก้องห้วยไร่
โอ้โหวางขวา
ลำเพลินวงศกรด้วยใช่ไหม
ก้องห้วยไร่ ครับลำเพลินน้องพี่น้องต้องเตะครับ
อ่า
หมดยกที่สองครับโอ้ยพักอีกสักครู่ครับให้ทั้งคู่ได้ดื่มน้ำกินยาก่อนไหมครับแบบนี้โอ้เหนื่อยฮะยกนี้ พี่น้องว่าไงฮะยกนี้สนุกไหม
สนุกครับสนุกครับอ่าเป็นเรื่องที่ดีครับ น้องๆศิลปินดาราเน็ตไอดอลทั้งหลายมาเลือกเรื่องของการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับนี่ครับคุณโจครับมาแล้ว
นี่ครับคุณโจนพรัตน์ เรียกว่าเป็นแบบอย่างนะ
อ่า
แบบอย่างในทางที่ดี เรียกว่าไอดอล
ครับ
ใครที่เป็นไอดอลต่างๆขออนุญาตให้เป็นคนดีๆที่นำพาสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ
อ่าถูกต้องครับนำพาสิ่งดีๆสู่สังคมนะครับดูภาพช้าครับโอ้ยโดนหมัดเต็มๆเหมือนกันนะครับ
เนี่ยโดนไปสามหมัดครับ เซเหมือนกันครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งหลักได้ครับโอ้ยฮุกขวาอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ขวาตัดขาครับ
ต้นต้นนี้เร่งเยอะครับจูลง
เบิร์น หลังจากที่ตั้งหลักได้ก็ วางแข้งขวาครับเบิ้ลปทุมราช นี่ครับวางขวาโอ้โหลูกนี้ เตะทั้งตัวครับ
ย่อแล้วกระโดดเตะ <laughs> ย่อก่อน ดูครับ แหม
นี่โอ้โห
ลูกนี้เต็มๆเลยครับ
ดูครับ เรียกว่าเต็มอกนะครับโอ้โห เอาละครับเดินทางมาถึงยกที่สามเนี่ย ก้องห้วยไร่กระซิบข้างหูบอกว่าคืนนี้ไปต่อคอนเสิร์ตกัน คอนเสิร์ตทุกวัน
อ่า
แกซ้อมตอนไหนก่อน
เท่าที่เช็คคิวมาบอกว่าว่างวันนี้พอดีนะครับทางด้านของเบิ้ลปทุมราช
แหม
นอกนั้นคิวยาวเหยียดครับ
ไม่ ไม่ว่างได้ไงล่ะ เอาละครับ ช่วงท้าย ช่วงนี้ เดือดแน่นอนครับกับยกสุดท้ายยกที่สามครับ
อ่ะต้องขอชื่นชมน้องๆทั้งสองคนนะครับบนเวทีครับเป็นแบบอย่างที่ดีครับเยาวชนครับ นอกจากจะเป็นศิลปินเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็ยังเลือกกีฬามวยไทยนะครับออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่ง
ถูกต้องครับ ซึ่งฐานแฟนคลับของเบิ้ลปทุมราชก็สิบเก้าล้านกว่าคน ทุกช่องทางแพลตฟอร์มครับ
ครับ
ส่วนโจโล่งก็มากกว่า สามแสน ครับ ขอชื่นชมครับ ยกที่สามยกสุดท้ายครับ
เอาครับไม่แน่ครับต้องเสี่ยงหมัดนะครับทางด้านของจูลงโอ้โหกระโดดแลกเตะเลยครับหมัดกับแข้งแข้งกับหมัด
เอาแล้วครับ ต้นยกนี่แรงทั้งคู่ครับเอามองพี่เลี้ยงครับ
<laughs>
ขวาครับขวาขึ้นไปสูงครับตอนนี้ทีบตีได้ไหมโอ้โหตีเข้าขวา เบิ้ลปทุมราชขยับเข้าหา วางแข้งขวา วางแข้งขวา วางแข้งขวาขวาโอ้โห
เตะโชว์เลยครับ โชว์เลยครับเบิ้ลปทุมราช
โชว์กล้องห้วยไร่
โจ อ่า
แหมโชว์ลูกอีสานนะครับ ทางด้านของโจโล่งเองก็พยายามสาวหมัดขวาแล้วครับ เอาไงครับโจโล่ง โอ้โหครับหายใจเหนื่อยครับยอมรับว่าเหนื่อยทั้งคู่ครับครั้งแรกของทั้งคู่ โอ้ยผีขวาขวามันยังไม่โดนนะครับ
เอาครับยังไม่ยอมง่ายๆครับโจล่ง มีกำปั้นเป็นใบเบิกทางครับต่อยแล้วก็หันมาดูพี่เลี้ยงนะครับ ว่าจะให้เอายังไงพี่เลี้ยงบอกถอยเดินอีกถอยหน่อย
ขออีกทีนะ
ถอยหน่อย
เบิ้ลปทุมราชยืนระยะห่างครับ ตอนนี้ เอาไงครับ ยืนกลางเวที ผ่อนหนักผ่อนเบาแล้วโอ้ยขวาแกมาอีกแล้วครับซ้ายขวาซ้ายขวาโจโล่งต่อยทั้งต่อยทั้งโขกทั้งเขกโอ้โห่
อ้าวแม
ตีเข้าขวาครับ
โอ้โหลากมีสกรูถอยหลังด้วยครับดึงแล้วเสียบครับ
โอ้โห เรียกว่าเสียบเข้า ลิ้นปี่นะครับลูกนี้สำหรับเบิ้ลปทุมราช โอ้โหครับนี่ครับภาษามวยครับ ก้องห้วยไร่บอกว่าพอแล้วพอแล้วโอ้ย
โอ้ยโยนเข่าลอยครับ
เข่าลอยนี่มันลูกของ
โดนกระโดงคางครับ
ลูกเข่าลอยนี่ลูกของใครอะ ของแสนชัยนะ
อ่ามาทุกอย่างนะครับ
โอ้โหครับสมแล้วจะเป็นศิษย์ของแสนชัย
ก็ต้องชมจูล่งด้วยนะครับ พยายามเต็มที่แล้วนะครับ
เอาละครับปีกองใช่ครับนี่ครับแสนชัยสอนมายังไงทำอย่างนั้นเลยครับ
อ่าอ่า
หมดยกสุดท้าย
อ่า สวมกอดครับดูภาพสุดท้ายครับ
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่านี่แหละครับภาพเป็นความน่ารักครับ
นี่ครับอ่า อ่า กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับรู้แพ้รู้ชนะรู้ไทยแล้วก็ได้รู้รสชาติของมวยไทยว่าเป็นยังไงคุณสมจิต
โอ้โหครับ
โอ้โหมันเหนื่อยสายตัวแทบขาดนะ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา
ครับ อ่า
ที่เขาได้ตั้งใจและทำได้สำเร็จครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาดูการให้คะแนนครับโอ้โหจมูกแดงครับคุณเบิ้ลคุณเบิ้ลเสริมจมูกนะ
อ่า
นี่ฮะยังต่อยได้ก็ดูดิฮะ
ครับ
โอ้โหครับที่สุดครับทั้งคู่ครับขออนุญาตปรบมือชื่นชมด้วยหัวใจจริงๆครับ
ครับ อ่ะขอบคุณสนามมวยลุมพินีรามอินทราด้วยครับทีมผู้บริหารคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับคุณสมจิตแล้วก็น้องๆ
ขอบ ครับ
ที่เข้าตามการแข่งขันทุกคู่ทุกคนครับ
ขอบคุณโทโต้ครับขอบคุณเคเมตครับ
อ่ะดูภาพช้าไปด้วยนะครับ ช่วงจะประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการครับ
นี่ฮะ หลับตาปีครับเพราะหมัดมานี่ต้องหลับตาครับคุณเบิ้ลสัญชาตญาณมันบอกอย่างนั้นครับ แล้วก็วางแข้งขวาแล้วลูกนี้นะครับลูกที่ กระโดดเตะครับ โอ้โหสามแข้งเน้นๆตรงนี้ครับดูครับโอ้โหครับหลังจากนั้นครับ โจโล่งก็สาวหมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าครับแต่ยังไม่ถนัดท่านนี่ครับ โดนถากไปถากมา ดูครับเข่าเสียบลูกนี้ครับที่พี่นกตานีชอบเหลือเกิน
เอาละครับ กระทุ้งมาครับสกรูถอยหลังครับจูลงก็สู้ดีครับนี่ครับเอาลอยครับ
นี่ครับเข่าลอย
สวยงามนะครับเข้ากระโดงคางด้วย
นารายข้ามห้วยนะครับลูกนี้อ่ะประกาศผลอย่างเป็นทางการครับใครจะแพ้จะชนะครับ
ผลการแข่งขันอยู่ในมือผมแล้วนะครับ นี่คือคู่เอกของรายการ Idol Fight Thailand Season ห้า ครับ และผู้ชนะในแมตช์นี้ได้แก่
No lights, no cameras,
ได้แก่
no scripts, no everything. คราวนี้พวกกูเอาจริงเว้ย
เบิ้ล ปทุมราช
โอ้
Here I go, I ain't stop by nothing. I don't, I don't. No pain, no gain, I'm a champion.
สมศักดิ์ศรีครับของคู่นี้ระหว่างโจโล่งและเบิ้ลปทุมราชนะครับ
ไม่เคยเป็นอันธพาลแต่ถ้ามึงต้องการกูได้หมดไอ้พวกที่แม่งทำปากเก่งๆพอเจอกูจริงทำหัวหด
สุดยอดครับ
เนี่ยครับต้องเชิญทาง
เอาสุดไม่เอาทรงกูพูดตรงๆมันเป็นกฎเพราะเกมเนี้ยกูเป็นทั้งตุลาการเป็นจำเลยและเป็นโจทก์กูซ้อมกันมาเป็นปีเพื่อสู้ไม่กี่นาทีเงินทองกูก็ไม่รับกูชกเพื่อให้สังคมดีชื่อ
MyMateNate นะครับแล้วก็ผู้บริหารจากราชานะครับ มอบเข็มขัดแชมป์ให้กับเบิ้ลปทุมราชครับ
Here I come I'm the king of the ring idol
อ่า
idol Here I go I ain't stop by nothing
โอ้โห
idol idol
อ่าถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยว ถ่ายรูปกันสักนิดครับ
No pain, no gain, I'm a champion.
แล้วเดี๋ยวเรา มาสัมภาษณ์ทั้งคู่กันหน่อยนะครับ โอ้โหสามยกที่ดุเดือดครับ
ไม่เคยเป็นอันธพาลแต่ถ้ามึงต้องการกูได้หมดไอ้พวกที่แม่งทำปาก
เดี๋ยวขอคุยกับ
อ่า
เก่งๆพอเจอกูจริง
อ่าเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปสักครู่นะครับ
เอาสุดไม่เอาทรงกูพูดตรงๆมันเป็นกฎเพราะเกมเนี้ยกูเป็นทั้ง
อ่า
No lights,
อ่าเดี๋ยวรอสาวๆนิดนึงนะฮะ
no cameras, no scripts, no everything. คราวนี้พวกกูเอาจริงเว้ย เด็กๆไม่โยนกูเป็นไอดอลเป็นยูทูบเบอร์ คราวนี้กูจะมาเป็น fighter เป็นบ็อกเซอร์เป็นเวทีพวกมึงดู Are you
เอาละครับ
มึง
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต
คิดว่ากูจะมาเล่นๆไอ้สัตว์คราวนี้กูเอาจริงไม่สนว่ามึงเป็นใครจะวัดกูไหมกูทำจริง
สัมภาษณ์ทั้งคู่เลยนะฮะ เอาครับทั้งคู่ยืนอยู่ตรงกลางก่อนนะฮะ
ระฆังดังเมื่อไหร่มึงเจอกูได้ที่บนริงประเคนทั้ง
คุยกับทั้งคู่หน่อยครับฝั่งของโจโล่งก่อนแล้วกันนะครับความรู้สึกครับ
จริงๆที่ผมเดินทางมาต่อยครั้งนี้ผมไม่ได้อยากต่อยมวยหรืออะไรเลย ถ้าเห็นในโซเชียล ผมจะโดนบูลลี่มาตลอด ผมมาวันนี้ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าผมสู้ถึงรายการที่แล้วจะไม่ได้รับแต่วันนี้ผมได้มาร้องเพลงเนี่ยไม่ได้ร้องไม่เป็นไร แต่หัวใจผมทำงานเพื่อเพลง และเป็นเกียรติที่เป็นเกียรติผม say yes ผมซ้อมแค่เก้าวัน ผมซ้อมแค่เก้าวันเท่านั้น ผมชกสากล ผมเจ็บเข่าผมฉีดยา ผมก็สู้ผมก็ทำเพื่อให้การแข่งขันนี้ดีที่สุด ผมว่าถ้าคนเห็นเมื่อกี้ต่อยเมื่อกี้แล้ว ผมไม่สนใจผลแพ้ชนะ ผมสนใจอย่างเดียวว่า วันนี้ ผมได้อยู่กับเบิ้ล ได้เป็นมิตรภาพของวงการเพลง วันข้างหน้า เราได้มาเป็นพระเอก เอ็ม วี หรือมาทำเพลงกันแน่นอนและบอกพี่ก้องห้วยไร่ตรงนี้เลยว่า วันหนึ่ง เมื่อเพลงผมครบขออนุญาตไปอีสานกับเบิ้ลไปก้องห้วยไร่อารีนา ผมจะตั้งใจผลทำงานเพลงให้สุดปีนี้ผมอยู่กับค่ายลิเวอร์แมน ที่ประเทศอังกฤษคนไทยจะไปเล่นปีนี้ที่ยุโรปยังไงขอให้คนไทยให้กำลังใจหัวใจของคนนี้ด้วยนะครับ
โจโล สุดยอดครับ
แล้วขอขอบคุณพี่บอย คุณนโบทจิงจาทุกคนแก๊งซาเวียที่เดินทางมาให้ผม ผมว่าเมื่อกี้ผมต่อยทุกคนเห็นอยู่ คงจะชนะใจทุกคนแล้ว
ปรบมือให้โจโล่งอีกหนึ่งครั้งครับ เอาละครับ คุณเบิ้ลปทุมราชครับ พูดความรู้สึกหลังชกเสร็จหน่อยฮะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม ขอบคุณโจลงนะครับ ผมอยากอธิบายต่อเนื่องจากคู่ต่อสู้ของผมว่า เขาเป็นคน energy สูงมากๆ อาจจะดูเป็นคนตลกจนหลายคนชอบบูลลี่ แล้วก็ชอบพูดประชดประชันเขาใน TikTok ผมเป็นหนึ่งคนที่ ได้อยู่ส่วนตัวกับเขา เขาเป็นคนนิสัยดีมากๆ ผมเชื่อว่าหลายคนเกิดมาก็อยากจะเป็น สิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่บางครั้งจังหวะชีวิตมันไม่เหมือนกัน โจโล่งทำให้ผมรู้สึกว่าการอดทน การขยัน แล้วก็การ ผ่านคำบูลลี่ต่างๆ แล้วมาปรับมาเป็นสิ่งที่ตัวเองทำในปัจจุบันที่ดีที่สุด มันมีคุณค่ามากๆ วันที่โจโล่งซ้อม เก้า วันผมอยากบอกพี่โจโล่งว่า ผม ทำคอนเสิร์ตทุกวันเลย แล้วก็ บอกพี่แสนชัยว่าผมอยากชกมากๆ อยากชกมวยไทยครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งผู้จัดการผมไม่อยากให้ชกเพราะกลัวจมูกผมมันเบี้ยว แล้ว ผมก็บอกทีมงานทุกคนว่า ใช่ มันต้องเบี้ยวแน่ๆ และอีกอย่างหนึ่งอยากบอกว่า วันนี้พี่โจโล่งชกโคตรดีครับ ถ้านับคะแนนหมัดต่อหมัด ที่เป็นหมัดไม่ใช่รูปแบบมวยไทย ผมแพ้เขาขาดลอย แต่วันนี้ผมเชื่อว่ามันมีหลายอย่าง ผมเชื่อว่าพี่โจโล่งชกได้อีกใน ซีซั่นหน้าและเป็นสากล ผมจะมาเชียร์พี่อีกครั้งหนึ่งครับ และขอขอบคุณ ไอดอลไฟด้วยนะครับ ขอบคุณมาเมเนสขอบคุณพี่โจ ขอบคุณทีมงานทุกคนที่จัดทั้งฟุตบอลไอดอลลีกมาจนมีโอกาสได้มาชกมวย ผมจะชกครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ นอกจากผมจะไปซ้อมเล่นๆนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ
เบิ้ลปทุมราช
นี่ แล้วก็ก่อนที่เราจะล่ำลากันไปนะครับ